ค่ะก็คือเป็นการรวมตัวกันของคนที่รักการปั่นนะคะแล้วเราต้องการจะรณรงค์ว่ามาช่วยกันปั่นเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่าฝุ่นกำลังจะมาช่วงหน้าหนาวพอดี แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็พยายามรณรงค์เรื่องของการแยกขยะนะคะก็เป็นเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่
อืม อา
ทำขึ้นมาเพื่อสร้างจิตสำนึกค่ะ
อืมก็เลยได้พี่ก้องแล้วก็พี่เจฟฟี่มาต่อเนื่องครับพี่ก้องครับผมกกิจกรรมในวันนี้เนี่ยจริงๆเรื่องของการปั่นมัน
ใช่ค่ะ
อืม
สามารถช่วยเรื่องของลดฝุ่นแล้วก็แยกขยะได้ไง้
โอ เยอะแยะเลยครับก็ลองนึกดูสิครับถ้าเกิดว่าทุกคนหันมาขี่จักรยานมากขึ้น
อืม อืม
ปริมาณรถยนต์บนถนนก็จะลดน้อยลงใช่ไหมครับ
อืม
เราก็จะได้ลดปริมาณควันพิษ ลดฝุ่นต่างๆลง
อืม
คนที่ขี่จักรยานก็ได้เรื่องของร่างกายและสุขภาพมากขึ้นนะฮะ
อืม อืม
ก็มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับ
อืม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ช่วยกระตุ้นชาวเมืองเนาะ
ใช่ ใช่จริงๆแล้วถ้าลองมาปั่นดูจริงๆนะครับจะรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ไกลนะ
อา
ผมมีโอกาสได้ขี่อยู่ในเมืองบ่อยจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งมันก็แปดโลสิบโลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเป็นระยะที่เราปั่นกันได้ง่ายๆสบายๆเพียงแต่ว่าอาจจะที่ทำงานหรือที่ออฟฟิศอาจจะสนับสนุนเรื่องห้องเอาไว้อาบน้ำไว้เปลี่ยนชุดสักนิดหนึ่ง
อืม ครับ
และผมเชื่อว่าถ้ากิจมีคนหันมาขี่จักรยานตัวนี้กันได้เยอะๆเนี่ยโหมันจะลดอะไรได้เยอะเลยลด เรื่องของการใช้น้ำมันเรื่องของลดฝุ่นลดควันพิษนะแล้วคนที่ใช้จักรยานก็มีสุขภาพร่างกายดีขึ้น
อืม ครับอาสอบถามพี่พี่ครับอา
อ่า ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วคือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองนะครับเรื่องของการปั่นจักรยานอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็อย่างจริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองว่าเมืองไทยหรือว่ากรุงเทพอาจจะไม่เหมาะกับการขี่จักรยานแต่แต่แต่ผมมองว่านะครับบ้านเราก็ไม่ได้มีหิมะ
อืม
บ้านเราก็ไม่ได้มีภูเขานะครับกรุงเทพเป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องอาจจะเปิดใจแล้วก็เริ่มทดลองดู ผมว่าจักรยานเป็นสิ่งที่เราคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็อยากจะ ชวนทุกๆคนนะครับให้เปิดใจแล้วก็ลองมาขี่จักรยานดูนะครับจะขี่เพื่อการออกกำลังกายก็ได้หรือว่าขี่เพื่อเป็นการ bike to work ก็ได้นะครับทดลองดูครับ
ครับ อาสุดท้ายครับให้พี่จิ๋วฝากทิ้งท้ายถึงโครงการและก็ถึงแคมเปญอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่ม หนึ่งสองรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอพี่ก้องสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
ค่ะก็วันนี้เรามารวมตัวกันในเบื้องต้นใช่ไหมคะแล้วก็
จะได้มา
เดี๋ยวหลังจากนี้คิดว่าทางพี่กับทางเจฟฟรีย์ก็จะคิดกิจกรรมต่อเนื่องนะคะแล้วอาจจะได้เข้าไปทำโปรเจกต์ร่วมกันกับทาง อี อี ซี นะคะแล้วก็ถึงโอกาสนั้นก็อาจจะต้องรบกวนพี่ก้องมาช่วยอีกเหมือนเดิมค่ะ
ยินดีครับ